หนาว หนาวแท้หนาวว่า ผู้บ่าวก็บิอยู่แจใดเบิด ถิ้มให้ข้อยอยู่ผู้เดียวก็เป็นเสย อืม อืม โอ๊ย เว้าไปเว้ามาก็คิดฮอดผู้บ่าวไสยะเดะเนาะ คิดฮอด คิดฮอด
เฮ้ย
ฮะ
นั่งคิดอีหยังอยู่นี่เดี๋ยวนี้
ป๊าด
ป๊าด
อิหยัง อ๋อ นาฬิกาใหม่
แท้หรือปลอม
อ๋อ ก็ อืม บ่รู้แหละ อั่น เขาเจ้าซื้อมาให้ จักเขาซื้อของแท้หรือของปลอม
อืม
บ่แม่นไผเดะ อ้ายเขยน่ะซื้อของปลอมให้ข้อยติบ่สงสัย
โอ้ย
เนาะ
แต่เราก็ได้เที่ยวไปซุบอยู่
อืม ก็ยังว่าแหละ
อืม
อ๊าดโถโถ มื้อนี้คืองามแท้ว่ะ
ไปหาแล่นใหม่
แลนด์ใหม่ ให้ไปหาแลนด์ใหม่ อ้าว บ่เข้าใจ
โอ้ยบ่ต้องฮู้ดอกเด็กน้อย
เอ้า ก็ใหญ่อยู่เดะนี่สูงอยู่
เด็กน้อยสิมาฮู้อีหยัง
พู้นน่ะ แต่งตัวก็งามบัดนั้นขาวก็ขาว อันนั้นก็ใหญ่อีก ป๊าดโถ เบิ่งของข้อยแหมบ่มีแหม โอ้ย ก็อันนั้นหั้นแหละ
อัน อันใดล่ะ
โอ๊ย อันนั้น เบิ่งไปฮอดข้างล่างอิหยังเนาะ
เอาเนาะ ก็ว่าอันนั้นเนาะ
น่ะ
กูก็สงสัยตลอดเนาะ
ไปเฮ็ดหยังมาคืองามแท้ บอกวิธีดู อยากงามคือกัน
กินมาม่าอยู่เรือน
โอ๊ย กินมาม่ามันสิงามได้จั่งใด บ่กวนเดะเนาะ เอื้อยด้าเจ้าก็ได้
เอ้า ก็โดนๆพ้อเนาะสู โดนๆพ้อหมู่พ้อพวก
พู้นน่ะ เล็บก็ยาวยาว โอ
สั้นสั้น
้
เล็บสั้นเล็บสั้น
อ๋อสายตาบ่ดีเนาะ
กูว่าสิได้ไปตัดแว่นแล้วล่ะกูว่า
โอ้ หนาวบ่
หนาวหนาว
หนาวแบบนี้มีคนกอดคือสิคักเนาะเอื้อยด้าเนาะ
ป๊าด
ว่าบ่
โอ้ย เว้าเรื่องคนกอดมาแล้ว
เป็นหยัง
ไอ้เขยมึงอยู่ไสหั้นนะ
อ้ายเขยอยู่ในบ้าน
เออ เมื่อคืนนี่น่ะ เลาน่ะไปขึ้นเรือน ไปนอนนำเอื้อยเมื่อคืนนี่น่ะ ไปข่มขืนเอื้อยเด้อ
ฮะ
ว่าสิว่ากูมา กูว่าสิเว้าเรื่องนี้นี่ล่ะ
อ้ายเขยหั้นนะ
อืม มึงชวนกูเว้าแนวอื่นแล้วกูก็เลยอันนั้นเลยลืมซ้ำ
เลาซั่วปานนั้นพู้นหวะ
ป๊าด กูก็บ่คิดว่าเลาสิชั่วดอก กูว่าหน้าตาเลาเป็นหื่นกามซื่อๆที่แท้เลาชั่วโดย
เอ้า
ใต้จิตสำนึกของเลาอีหลีพู้นเด้อเดี๋ยวนี้น่ะ
ขนาดเฒ่าปานนั้นก็ยังซั่วเนาะ ไปข่มขืนผู้อื่นเสย
ป๊าด กูก็ว่ามันเฒ่าแล้วสิเซา ซ้ำบ่แม่นเลานี่แฮ่งเฒ่าแฮ่งชั่ว กูก็หัวแต่เคยเห็นคือกัน
ก็ญ้อนเอื้อยงามหั้นติ เลาจึงไปข่มขืนเอื้อยแม่น
โอ้ย
แม่นอยู่บ่ เบิ่งแหม
คันสิไปเหลียวเบิ่งผู้สาวแล้วไปข่มขืนเบิดสิบ่ได้ไปข่มขืนอยู่เบิดบ้านพู้นบ่
คันเลาจั่งไรก็จั่งซั้นแหล้วเนาะ
ความจังไรของเลาหั้นล่ะโลดนะ
โอ้ยเว้ามาก็อยากหัวเด้ เฒ่าแล้วจังไรเนาะเคยข่อยก็ได้โอ้ ยอมเว้ย
คืนเฮือนไผก็บ่ขึ้นไปขึ้นเฮือนกูนี่นะ ใครตัวแล้วบ่ลวงปุดใส่ไปเห็นห้องแม่ตู้นะ แล้วยังมาถือห้องกูนะ
ป๊าด เฒ่าปานนั้นเฒ่าปานนั้นแล้วก็ขึ้นได้อยู่หว่าหั่นน่ะ
โอ้ย ก็ยังว่า คันบ่พ้อกับโตก็สิบ่เชื่อซะดอก
โอ้เว้าไปข้อยก็บ่อยากเชื่อเดะเฒ่าเฒ่าก็
อันเออเฒ่าๆน่ะบืนตายใส่ อันไปแน่เพิ่นว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งลูกหล่ะให้พ่อเศร้าหายใจอีกจักบาทก่อนเพิ่นว่า อันสิตายอยู่ยังสิไปอยากนอนนำผู้อื่นหั่นนะ ความลามกจกกระเปดของเราน่ะ
อันเว้า อันนี้ข้อยก็บ่รู้คือกันเดะ
เฒ่าแล้วบ่เข้าวัดเข้าวาเด้ไปหาเข้าเฮือนผู้อื่น
โอ้ชั่วเนาะ
หา อืมแต่ว่าเอื้อยเอื้อยน่ะบ่ยอม จังว่ามื้อนี้น่ะเอื้อยว่าที่แรกก็ว่าสิมาหานี่ล่ะเลดค้าเว้ากันกับมึงเอื้อยบ่ยอมเอื้อยไปแจ้งความไว้แล้วเอื้อยไปเฮือนผู้ใหญ่บ้านไว้แล้ว จังว่าสิมาเอิ้นเรา มาเว้ากันแล้วสิจั่งใดเขาบอกให้มาไกล่เกลี่ยก่อนคันไกล่เกลี่ยบ่ได้ค่อยไปโรงพักอีกเทื่อนึง
เออ อันนี้ก็บ่รู้นำแหล้วก็ต้องไปถามไอ้ฝนพู้น เพราะว่าอันก็ผัวไอ้ฝนเนาะ
เบิ่ง กันนั่นแหล้วครอบเมียมันเป็นอื้อยืออาญาเป็นพี่บ้าพี่บอเป็น
เราก็แม่นแต่น้องเมีย
อุ้มลุ่มอุ้มลุ่มมาแล้วผัวจังบ่อยากนอนนำไปหาปิ่นไว้เฮือนหมู่น่ะ
คันซั้นก็ไปค่อยไปถามเว้ยกันเด้อซั้น
เออไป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 เอิ้นมันมาดูหนู
โอ้ จั่งแม่นเว้ยจังไรขนาดเฒ่าก็เฒ่าแล้วหาเรื่องใส่หัวอีก ไอ้ฝนไอ้ด้ามาหาเจ้าหั่นน่ะไอ้เราว่าอันเราว่าอันไอ้เคยไปข่มขืนลาวอันนี้เอาเราว่าอันไอ้เคยไปข่มขืนลาวเมื่อคืนหั่นน่ะนี่เจ้าลมกับลาวไหม
มาเฮ็ดหยัง ฮะ
เอา
เจ้านางไหมข้อยสิฟังดอก
มาแต่เหิง
เอากูก็มาแต่โดนเติบมันแล้ว
มาเฮ็ดหยัง
เอากูก็จิมาหาสู่กับผัวดอก
ฮะ
เมื่อคืนนี่ผัวมึงไปคืนเฮือนกูไปนอนน้ำกูพุ่นน่ะ
หาว่าผัวกูเดินจะไปขึ้นเฮือนมึง
อืม
แต่ยามแล้วยังบ่มีแห้งแล้ว
มันเป็นไปแล้วถ้าสั่นกูบ่มาเว้าน้ำมึงดอก
โอ้กูบ่เชื่อ
ถ้าสั่นกูบ่ได้มาหามึงดอก
กัน ก็ไปบอกไปไปห้องไอ้เขยมาเว้ากับตัวไปบอกไอ้ห้องไอ้เขยน่ะ
อืม มึงบ่เสืองไปเอิ้นผัวมึงมา
เอ้า
เท่าๆน่ะไปบืนตายใส่กูเมียอยู่เฮือนบ่อยากเขามึงเฮ็ดอืดหืดอยู่จั่งซี้แล้วผัวบ่อยาก
โอ้ยมึงแต่งตัวล่อผัวกูนี่น่ะ นอนชั่วมื้อนั่นบ่ายยังบ่ขึ้นอยู่มันจะไปกุมขืนมึงจังได๋
แม่นแล้ว
ใส่ร้ายผัวกูได้มึงน่ะ
แม่นมันลุกอยู่เหลียวเห็นมึงมันก็อ่อนลงดิเดี๋ยวเนี่ย
มันเฒ่าปานนั้นน่ะจังได๋มันก็บ่ขึ้นหรอกอยู่นำมันซุมื้อเป็นร้อยปีแล้วเนี่ย ยังบ่เห็นขึ้นจักเทื่อบ่ได้จักเทื่ออยู่
นะ มันสิขึ้นสะบอกก็ยังว่ามันบ่ขึ้นน้ำมึงมันมาขึ้นน้ำผู้อื่น
กูบ่เชื่อหรอกเฒ่าหัวงอกปานนั้น
น้ำมึงน่ะมันเคยเฮ็ดอยู่บ่ท่าเสือขาบดาบ
โอ้ มันน่ะแต่ย่างยังบ่มีแห้งหรอกเบิ่งหัวก็จนงอกหมดแล้วย่างก็ยังหัวยังสั่นเลย
นั่น บ่ อื
มันเทื่อก็ได้ให้ยู่พร้อม
ม
ขึ้นเตียงก็ยังได้ให้โจมอยู่
จังได้กูก็บ่ยอมเพราะว่าขึ้นหากูก็ขึ้น ขึ้นไปหากูฮอดเฮือน แกล้งเฮือนผู้ใหญ่บ้านกูก็ไปแกล้งแกล้งตำรวจกูก็ไปแกล้ง
กูก็บ่ยอมเหมือนกันแต่กูจะฮ้องมันมาเฒ่ามานี่ดู พ่อใหญ่
กูบ่ยอมแล้วมื้อนี่เสียโตบ่แฮงแล้ว
พ่อใหญ่
มาแล้วเด้
มานี่จะเข้าดู
อืมบอกหัวสั่นงอกๆนี่ล่ะกูจื้อได้
ป่านนี้ก็ว่าข่มขืนเฒ่าปานนี้จนหัวงอก
อืม
จนสิเข้าลงแล้วแหม
มึงบ่เคยได้ยินเห่าตันหากลับบ่
มันมีด้วยเหรอเฒ่า
ยัง
เบิ่งดูย่างยังบ่มีแฮงหรอก นักขึ้นจังไดนี่
ยัง
ดูนอนเซ่ๆอยู่
ขึ้นยังขึ้นยัง
แหมเบิ่งดูนี่
เดี๋ยวก็จะเท่าๆจังซี่นี่ล่ะไปหากูน่ะ แต่ว่ากูบ่ยอมบ่บ่จังได้
เรื่องอีหยังเว้าให้ฟังแหน่
กูสิจับ
ขึ้นหนูบ่เชื่อหรอว่าขึ้น
เมื่อคืนนี่เจ้าไปหาข่อยเจ้า
บ่
หาอยู่ใจ
ไปนอนน้ำข่อยเจ้าไปข่มขืนข่อยอยู่เฮือน
คมขืน
ข่อยไปแจ้งความไว้แล้วข่อยบ่ยอม
เอ้ย
อิหยัง
เป็นไปบ่ได้หรอกเนาะไอ้เคยแล้วเฒ่าปานนี้แหม
มันจะขึ้นได้จังไหนบ่ดูดิ ซื่อๆอยู่มั้งอีนี่ใส่ร้ายผัวกู
ใส่ไล่หามึงหยัง ผู้ใดมาสิอยากมาให้เกิดเรื่องจังซี่ขึ้นคันมันบ่แม่นความจริงกูสิมาเฮ็ดหยัง
โอ้
โอ้ย
ยมันบ่มีหนูเด้จังได๋ก็รับซื่อๆใช่ไหม
คน แต่ผู้เดียว
โอ้ยหืนกามที่สุดในอำเภอนี่ก็แม่นเจ้านี่ล่ะ
แต่เซ่อีนี่นะ
พ่อแย่นยัน
โอ้ยอยู่ไสล่ะอันใดจังได๋ก็บ่ขึ้นอันนี้ก็ใส่เฮาสองปีนพุ่นนั่นนี่ก็นะ
อืม อย่าบายดู
เป็นหยัง
คอยบ่ได้ไปเฮ็ด แนวแบบนั้น
แม่นอยู่ดอกเชื่ออยู่
เจ้าเว้าความจริงเจ้าเว้าความจริง
คอยอยู่น้ำเมียคอยหลายเดือนหลายปีก็บ่ได้จักเที่ย
เป็นสิบปียังบ่ขึ้น
เจ้าเว้าความจริงมาเจ้าอย่ามาตัว
อย่าบายดู
เมียเจ้า
เป็นหยัง
อย่าบาย
เป็นหยัง
กูบอกให้เจ้าว่า
เอ้า
อย่าบาย
หัวได้จริงคักข้อยก็บ่เชื่อหรอก
บ่เชื่อกูมึงสิเชื่อไผ มึงเชื่อหนังหนาจังหัวมึงนี่ซะบ่
เอาก็เบิ่งดูนี่อันนี้ก็บ่ได้นี่รับอยู่อย่างเดียวนี่ โอ้เป็นไปบ่ได้หรอกจะไปนอนนำมึงน่ะ
แล้วก็ส่งเป็นปัญญาอ่อนซื่อๆเมื่อคืนนี่ไปหากูแล้วบ่เป็นปัญญาอ่อนบ่เป็นสมองไหล บ่เป็นจังซี่
เป็นไปบ่ได้ เนี่ย ก็บ่ขึ้นแหม
โอ้ยมันบ่เป็นลาสานานี่เมื่อคืนนี่นะมึงเชื่อกูนี่นะ
กูบ่เชื่อนี่เฮ็ดจังได๋ก็บ่ได้นี่เห็นบ่เนี่ย
คอยเฒ่าแล้วคอยจำหยังบ่ได้อย่ามาหาเว้าอย่า
หลับอย่างเดียวแหม
นั่น
มาหาว่า
มึงเคยเห็นบ่เต่าหดน่ะเป็นจั่งซี้ล่ะ
โอ้ยหามึงก็ยังว่าโทรหางอึ้งนี่ก็อยากไปหากูเมื่อคืนนี่นะ
มันเป็น
โอ้
บายอีกด้วยเออเออ
ย มันบ่มี
เออเออ
หลับอย่างเดียวปาน
อย่าบายว่า
คันไอ้ดามาเสื้อบายอีก
เส
อย่าบายว่า
นี่แหม
เอออย่าบายว่า
มันแม่นแล้วคักๆเมื่อคืนนี่นะกะสร้างจังได้กะสร้างกูไปแจ้งความไว้แล้ว
แจ้งความซั่นเบิ่งดูตายอย่างเดียวแหม เป็นหยัง
อย่าบายว่า อย่าบายเสียกูโลด
มันเป็นหยังซั่นน่ะบายบ่ได้
คดีมันสิพลิกกูก็ยังว่า <laughs> โอ้ย
ฮะ
คดีมันสิ
ดีมันสิพลิก
สะ
แดงวะ
อยากขึ้นความเป็นชายให้กับผู้ชายเฮาอย่าสะลืม กาแฟมีชาย ครบฟรีเด้อ
ไอ้เขย เว้าแล้วแล้วก็ไปกินเถาะไป
กินก็กินตัว
ไป
ตินเล่นตินเล่นตินเล่นติน